สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม เหรียญสองหน้าครบรอบหลายร้อยปีรุ่นมหาลาภย้อนยุคร้อยปีนะครับ นี่นะครับราคาจองนะ รุ่นละสองร้อยหกสิบเก้าบาทการันตีเนื้อเงินสี่นะครับลุ้นหน้ากากทองคำถึงเก้าเหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างแปดสิบเก้าลังนะครับ ชุดกรรมการเฮ้ย ชุดกรรมการสร้างสี่สิบเก้าชุดเองเหรอเอาแล้วไง <laughs> วันนั้นผมแบ่ง เอฟ ซี ไปหนึ่งชุดประมูลไปพันกว่าบาทเอาแล้วไงพี่รายได้ไปนะโอ้โห ราคาจอง สองพันแปดร้อย บาทสร้างแค่สี่สิบเก้าชุดนะครับ นี่อันนี้คือชุดกรรมการใหญ่นะครับชุดกรรมการใหญ่จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ชุดกรรมการเนี่ยก็จะมีเนื้อเงินลงยาแดงลงยาน้ำเงินเนื้อนวะ เนื้อนวะตัดทอง เนื้อ สองเค พ่นทรายองค์ทองพื้นนาคเนื้อปากกาซาตินลงยาขาวเนื้อกระไหลทองยิงทรายลงยาดำหน้าหลังโอ้โห ผมเก็บไปละผมไม่แกะละที่ระลึกไปแล้วสร้างแค่สี่สิบเก้าลุ้นนะครับเอ้ยสี่สิบเก้าชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการลุ้นก็จะมีนี่ครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะ ส่วนใหญ่เป็นงานหน้ากากหน้าหลังแล้วก็งานสองแล้วก็งานลงยาหน้าหลังนะครับเนื้อ สองเค สามเค เนื้อไทเทลุงหน้ากากเงินหน้าหลังอันนี้มีตัวอย่างด้วยนะครับแล้วก็มีเนื้อเนื้อที่สร้างน้อยจะเป็นเนี้ยครับเนี่ยครับเนื้ออัปาก้าทองแดง เนื้ออัปาก้าเนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติหน้าหลังเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเนื้อน้อยๆเป็นเนื้ออัปาก้าทองทิพย์ลงยาแดงหน้าหลังอย่างเงี้ยครับโอ้โห masterpiece เลยมีแค่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ มีเนื้อกะไหลเงินพ่นทรายกะไหลทองนะครับ อันนี้เนื้อกะไหลทองลงยาแดงทองทิพย์ซาตินกะไหลนาคนะครับทองทิพย์ซาตินทองแดงซาตินนะครับรายการลุ้นมีถึง สี่สิบสาม รายการนี้ครับใครที่อยากรู้ว่ารายการไหนสร้างน้อยสร้างเยอะก็ลองแคปหน้าจอแล้วไปตรวจสอบดูนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับเหรียญแถมยกลังวันนี้ก็มีมาให้ดูแถมยกลังก็จะเป็นเนื้ออัปาก้าลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินหน้าหลังเนื้อฉนวนไม่ตัดปีเก้ารอบลงยาและเนื้อทองทิพย์ลงยา ลายเสือดาวหน้าหลังครับนี่ นะรายการแจกในพีก็จะเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อทองทิพย์นะครับอันนี้ วันนี้มาแบ่งผมรุ่นนี้ก็มาแบ่งเปิดแบ่งปัน เอฟ ซี อยู่นะเดี๋ยวมาดูรายการเลยครับชุดกรรมการขอไม่เปิดแล้วกันโอ้โหเพียงกันสี่สิบเก้าชุดนะครับอ่ะมาดู กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ากล่องเป็นพื้นแดงนี่คือตัวแถมยกลังนะครับข้างหน้าก็จะเป็นกล่องใสนะที่ดำๆนี่เป็นฟอยล์นะครับเป็นเป็นเป็นฟองน้ำรองเฉยๆนะครับนี่ นะครับเป็นกล่องใสนะครับนี่คือรายการแถมยกลังถ้าเป็นกล่องแดงนี่รีบคว้าเลยถ้าเป็นลงยาลายชาตินี่เป็นหน้ากากเงินเลยนะแต่ถ้าเป็นรายการลุงนี่เป็นกล่องพื้นเทาๆเป็นกล่องใสเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นสีเทานะครับ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นพื้นสี แดงเลยนะครับนี่คือชุดกรรมการไอ้ชุดแถมยกลังตัวแถมยกลังเหรียญแรกมาดูกันเลย แถมยกลังเหรียญแรกขอซูมเลยครับนี่ครับ โอ้โหเนื้ออะไรนะแถมยกลังอ่ะเนื้อปากกาลงยาลายธงชาติหน้าหลังนี่ครับ เป็นหน้าหลวงพ่อพัดหน้าหนุ่มกับหน้าแก่นะครับนี่เป็นลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินแท้อันบนเขียนว่ามหาราชย้อนยุคร้อยปี นะครับด้านหลังก็นี่เป็นหน้าหนุ่มนะครับ นี่หลวงพ่อพัดปีสองห้าหกสี่ข้างบนเขียนว่ามหาราชย้อนยุคเช่นเดียวกัน นะครับต่อโค้ด ต่อโค้ดตรงไหนเดี๋ยวดูให้นะครับ โอ้โห นี่ครับนี่คือเหรียญกรรมการนะครับ นี่ต่อไปครับ เป็นเนื้อฉนวนไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนี่ครับ นี่ต่อโค้ดตัวนะนะครับแล้วก็โค้ดโอ้โหหมายเลขแปดห้าต่อเก้ารอบ ก็มีไม่เกินแปดสิบแปดเหรียญนะครับมีสร้างจะสร้างแค่แปดสิบแปด แปดสิบแปดลังนะครับตัวแถมยกลังก็ไม่เกินแปดสิบห้าแน่นอนนะครับ หน้าหนุ่มนี่หน้าแก่นะครับต่อโค้ดที่หน้าแก่เนาะเดี๋ยวดูเหรียญนี้หน่อย เห็นไหมเห็นเหรียญนี้เห็นไหม เดี๋ยวดูเหรียญเลขโค้ดอยู่ว่าโค้ดอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงสังคติโอ้โหผมก็หาอยู่ ต่อโค้ดที่สังคตินะครับนี่นี่นี่ นี่หน้ากากเงินต่อที่สังคติเลยนี่หมายเลขสองห้านี่ครับ ตอกตัวนะเหมือนกันนี่สังคตินะครับ ต่อไปเหรียญสุดท้ายเป็นแถมยกลังก็เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือดาวหน้าหลัง หมายเลขหกแปดต่อโค้ดเหมือนกันนะครับนี่ตัวแถมยกลังนะครับ มาเดี๋ยววัดขนาดของเหรียญหน่อยแล้วกัน วัดขนาดความกว้างของเหรียญนี้ขนาดกำลังพอดีนะครับ ถ้าดูออกต้องต้องวัดเหรียญธรรมดาดิ ต้องวัดเหรียญธรรมดานะครับ นี่ครับขนาด สองจุด แปด เซนนะครับความกว้างความยาวอยู่ที่พร้อมห่วงนะครับความยาวอยู่ที่ สามจุดแปด เซนครับ สองจุดแปด กับ สามจุดแปด ครับมาอันนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับรายการรุ่นเนื้อนี้เป็นทองแดงซาติน ลงยาจีวรลงยาลังชาติขอบน้ำเงินนะครับ นี่ทองแดงซาตินนะครับลงยาหน้าหลังอ๋อถ้าลงยาหน้าหลังนี่ต่อที่สังคตินี่หมายเลขหนึ่งสามห้านะครับ นี่ตอกเลขโค้ดมันต่อโค้ดเหมือนกันนี่คือทองแดงซาตินนะครับ ต่อไป เป็นทองแดงซาตินลงยาลายพรางทหารอากาศนะครับ หมายเลขหนึ่งห้า สองหมายเลขสองห้าศูนย์ นี่ทองแดงซาตินโอ้โหลงยาได้เนียนเลยนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ทองทิพย์ซาตินนี่หมายเลขสามหนึ่งเก้า สุดท้ายโอ้โหนี่หน้ากากเงินแท้นะใครได้เนื้อไทยเทลุงนี่เป็นหน้ากากเงินแท้หน้าหลังเลยนะครับ โอ้โหหมายเลขผมสวยหรือเปล่าเนี่ยสร้างน้อยด้วย นี่ตอกเลขอะไรเลขสองแปดนะครับนี่เนื้อไทยเทลุงนะครับหน้ากากเงินหน้าหนุ่มกับหน้าแก่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ช่างน้อยเหรียญสวยนะครับสำหรับรุ่น มหาลาภ โอ้โหสวยเนาะ มหาลาภย้อนยุคเดี๋ยวอันนึงเป็นหน้าหนุ่มแล้วกันนะครับ มหาลาภย้อนยุคร้อยปีเหรียญสองหน้ามหาลาภย้อนยุคร้อยปีพ่อพัดบุญญากาโมนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างแค่แปดสิบแปดลังสามารถเช่าหาบูชาได้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ